QE และ QT คืออะไร ช่วงนี้นะคะ นอกจากจะได้ยินข่าวเรื่องของการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วเนี่ย ยังมีการพูดถึงเรื่องของ QE แล้วก็การทำ QT ด้วยค่ะ วันนี้มารู้จักกันค่ะว่า QE และ QT เนี่ยมันคืออะไรกัน มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ QE นะคะคือ Quantitative Easing นั่นเอง เป็นนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางนะคะ โดยมีการเพิ่มปริมาณเงินหรือที่เราเรียกกันว่าพิมพ์เงินขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วใส่เงินเนี้ยเข้าไปสู่ระบบ แต่วิธีการที่เขาเพิ่มปริมาณเงินขึ้นมาเนี่ยและใส่เข้าไปในระบบตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการแจกให้กับ ประชาชนโดยตรงนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยเขาจะนำเงินเข้าสู่ระบบโดยการไปซื้อสินทรัพย์พวกตราสารหนี้ที่เน้นเป็นเรื่องของพวกพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว ตราสารหนี้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้สภาพคล่องของระบบการเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และก็เป็นการเพิ่มขนาดงบดุลของธนาคารกลางด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อมีสภาพคล่องในระบบเนี่ยมาก และดอกเบี้ยก็ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นภาคธุรกิจผู้บริโภคระดับประชาชนต่างๆเนี่ยก็กู้ยืมเงินไปลงทุนไปใช้จ่ายต่างๆเนี่ยด้วยต้นทุนทางการเงินหรือดอกเบี้ยที่ถูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจและทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แต่ก็ตามมาด้วยภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบ ส่วน QT เนี่ยหรือ Quantitative Tightening เนี่ยก็เป็นนโยบายทางการเงินที่ตรงกันข้ามกับเรื่องของ QE นั่นเองนะคะ คือแทนที่ QE เนี่ยจะเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมาและเข้าไปซื้อสินทรัพย์โดยเน้นพวกตราสารหนี้ต่างๆแล้วเนี่ย QT เนี่ยก็จะเป็นการขายสินทรัพย์ที่เคยซื้อเนี่ยออกไปให้คนอื่นนั่นเองค่ะ หรือเป็นการปล่อยให้สินทรัพย์ที่เคยซื้อมาเนี่ยครบกันหมดหรือหมดอายุไป เพราะว่าเมื่อตราสารหนี้เนี่ยครบกำหนดอายุก็จะได้เงินต้นคืนมานั่นเองค่ะ แล้วก็นำเงินตรงนี้ออกจากระบบไป จึงเป็นการลดสภาพคล่องของระบบทางการเงินนะคะ แล้วก็ลดขนาดงบดุลของธนาคารกลาง เมื่อสภาพคล่องของระบบเนี่ยลดลง และอัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้น ภาคธุรกิจผู้บริโภคต่างๆเนี่ยจะกู้ยืมเงินไปลงทุนไปใช้จ่ายเนี่ยก็เริ่มมีต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจ ก็จะเริ่มชะลอตัวลง แล้วก็ลดเงินเฟ้อลงได้ด้วยนั่นเองนะคะ ในรูปเนี่ย เป็นขนาดงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยช่วงนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆนะคะเขาจะเรียกกันว่า FED นั่นเอง ซึ่ง FED เนี่ยมีการทำ QE นะคะ ก็คือพิมพ์เงินเข้าไปในระบบ แล้วก็นำเงินเนี้ยไปซื้อพวก สินทรัพย์ต่างๆ โดยเน้นเป็นพวกตราสารหนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2008 นะคะ ที่เกิดวิกฤตเรื่องของซับไพรม์นั่นเองนะคะ เพื่อช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวเร็วขึ้นมา แล้วก็เมื่อปี 2018 นะคะ ก็มีการทำ QT เพราะว่าก็จะเห็นว่าขนาดงบดุลเนี่ยลดลงมานิดนึง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทำอยู่ได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ต่อมาเนี่ยก็มีเรื่องของโควิดเข้ามา ก็เลยทำให้ เลิกทำ QT ไป แล้วก็หันมาทำ QE ต่อนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าขนาดงบดุลเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอย่างมากในปี 2020 นะคะ แล้วก็พิมพ์เงินเข้าไปเรื่อยๆในระบบ เมื่อเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น สภาพคล่องในระบบมีล้นเหลือเนี่ย ตอนนี้ FED ก็จะดำเนินนโยบายในเรื่องของการทำ QT นะคะ ซึ่งจะเริ่มทำในเดือนมิถุนายนของปีนี้นั่นเองค่ะ ปีนี้ก็คือปี 2022 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ QE แล้วก็ QT นะคะ เมื่อสภาพคล่องในระบบลดลง ดอกเบี้ยก็สูงเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนทางการเงินหรือต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ตกลงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้น เรื่องของคริปโตนะคะ ก็ตกลง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ QE และ QT ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ